อม เอาใหม่เลย <laughs> เอาปิดปิดไปใหม่แล้ว สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก็พบกันอีกแล้วนะคะ ช่างอุนะ วันนี้จะมารีวิวปัตตาเลี่ยนยอดนิยมรุ่นนี้ขายดีจริงๆนะคะ ต้องยอมรับ ถึงแม้ว่าเสียงจะดังนะคะ สักเล็กน้อยนะคะ เนื่องจากมอเตอร์มันแรง ค่ะ ก็เนื่องจากมอเตอร์มันแรงนะคะ เพราะฉะนั้นเสียงมันก็จะดังเป็นเรื่องปกตินะคะ อ่ะ มาดูกันเลย อันนี้ก็มีเจ้าของแล้วนะ จัดส่งที่จังหวัดชลบุรีนะคะ ของคุณสัสิตานะ สั่งซื้อเข้ามา เอ่อ เมื่อคืนนะคะ นี่ ยอดนิยม ขายได้ทุกวัน ขายดี ขายดีจริงๆ รุ่นนี้นะคะ อ้าว เรามาดูกันเลยนะคะ ตัวเนี้ยเป็นของ Wahl นะ ต้องบอกก่อนว่าของอเมริกาของแท้นะคะ การผลิตตรงเนี้ยที่เป็นสแตมป์ของ คิว อาร์ เออ เป็น เป็นบาร์โค้ดตรงเนี้ย Made in Hungary Made in ยู เอส เอ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าเป็นของปลอมของแท้นะ ยืนยันนะคะ อูยืนยันให้ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ตอนนี้อูกำลังจะได้ใบเป็นใบของ เอ่อ รับรองโดยบริษัท Wahl นะคะ ว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ ของแท้นะเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะ อูขายมานานแล้วนะ แล้วก็ปล่อยของเนี่ยออกไปไม่รู้กี่ตัวแล้วนะคะ ขอให้เชื่อมั่นนะ บริษัทนี้ของแท้แน่นอนนะคะ เราเอ่อจะซื้อมาจากตัวแทนจำหน่าย เสียภาษีถูกต้องนะคะ อ้าว ทีนี้เราแกะกล่องมานะ เรามาดูนะคะว่าภายในนะว่ามีอะไรบ้างนะคะ เปิดกล่องออกมานะคะ เป็นฝากล่องแบบนี้นะ เพื่อนๆตั้งนะ ตั้งกับโต๊ะนะคะ แล้วก็เปิดมาดูนะคะ นี่ก็จะเห็นมีตัวปัตตาเลี่ยนนะคะ เป็นสีแดงเลือดหมูนะ เป็นออกแดงเข้มๆ มืดๆหน่อยนะคะ สวยนะคะ อ้าว เรามาดูเลย นี่ ตัวนี้นะคะ เห็นไหม กันกระแทกนะคะ สีแดงนะคะ นี่น้ำมันเยิ้มๆเลย ทุกตัวนะคะ ปัตตาเลี่ยนทุกตัวที่ช่างอุส่งไปนะคะ เป็นปัตตาเลี่ยนที่เราดูแลลับคมให้เรียบร้อยแล้วนะ เพื่อนๆเอาไปชาร์จแบตให้เต็มแล้วก็ใช้งานได้เลยนะคะ ก้านหูปรับสวิตช์ปิดเปิดสีทองนะคะ ตัว body ตรงนี้ก็จะเป็นที่เว้ามือจับ มือจับอย่างนี้นะ อ่า นะคะ ดีไซน์ก็อย่างที่บอกว่าของ Wahl เนี่ยเขามาตรฐานนะคะ แล้วก็ดีไซน์สวยหรูอยู่แล้วนะคะ ฟันก็เป็นฟันอะไร standard ของ Wahl นะคะ สวยงามนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เป็นฟันเฟสที่หมายหมายความว่าฟันเนี่ยเป็นฟัน standard ของน้องก็คือมาตรฐาน standard เลยนะคะ เป็นเหมือนกันทุกรุ่นนะคะ แต่ละรุ่นก็จะมีฟันเฟสฟันธรรมดาแตกต่างกันออกไป แต่ตัวนี้เป็นฟันเฟสนะ เป็นฟันเห็นไหมฮะ มีทีทีสองชั้นนะคะ เพราะฉะนั้นใช้ดีจริงๆ การันตีจากยอดขายนะคะ เอาทีนี้มาดู ส่วนฟันรอง แจ้งก่อนว่าตัวนี้ฟันรองครบชุดนะ ทั้งหมด แปด เบอร์นะคะ เขาจะแบ่งเป็น สอง ถุงเล็กแบบนี้นะคะ ถุงหนึ่งเป็น ศูนย์จุดห้า กับ หนึ่งจุดห้า นะคะ อีกถุงหนึ่งเป็นเบอร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ข้าม ห้า เจ็ด นะคะ ก็เป็น หก แปด ในนี้จะมี หก ถุง หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็อะไร หก แปด นะคะ ไปแกะดูเอานะ การใส่ฟันรองก็ง่ายๆนะคะ ไปย้อนดูเอาสอนไปหลายคลิปแล้วนะคะ นี่ น้ำมันแปรงปัดอยู่ในถุงเล็กๆนะ อันนี้เป็นตัวอะไร กันชื้นนะ เพื่อนๆ อ่าเนี่ยมีหวีนะคะ บางรุ่นก็จะไม่มีหวีนะ ก็แล้วแต่แต่ละรุ่นมันไม่เหมือนกันนะคะ ของแถมแต่ละบริษัท แต่ละล็อตที่มาไม่เหมือนกันเนี่ยหวี เขาจะสแตมป์โลโก้วอนเนี่ยชัดเจนเลย เห็นไหมเพื่อนๆ ทั้งสองฝั่งนะ หน้าหลังเลยเขาจะตีตาเป็นวอนตัวนูนนะคะ ส่วนตัวอะแดปเตอร์นะคะ สายชาร์จนะ ตรงนี้มีเปลี่ยนให้นะคะ เขามีให้ทั้งหมด สาม หัวนะ เพื่อนๆ วิธีเปลี่ยนก็ง่ายๆ อ่ะ มาดูอีกรอบนึงนะคะ บอกทุกคลิปเลยนะคะ วิธีเปลี่ยนนะคะ ง่ายๆ ให้เรากดปุ่มตรงนี้นะคะ กดปุ่มตรงนี้ลง กดลงเฉยๆนะคะ แล้วเพื่อนๆก็ดันขึ้น ง่ายๆ เพื่อนๆจะเสียบเปลี่ยนหัวไหนนะคะ ก็ใส่เห็นล็อกตรงนี้ไหมคะ ใส่เข้าไปที่ล็อกก่อน แล้วก็ทำไมกดดันดันเข้ามาให้ดังแป๊ก ฟังนะ แค่นี้เองเป็นอันใช้ได้ เพื่อนๆจะเสียบหัวกลม หัวเหลี่ยมนะคะ ได้หมดเลย จะไปเสียบใช้ต่างประเทศที่มีไฟเนี่ยอย่างเงี้ย สามรูอย่างเงี้ย เพื่อนๆก็เสียบเปลี่ยนกด กดนะคะ แล้วก็ดึงขึ้นนะคะ แล้วก็ออก เวลาจะใส่ก็เอาเข้าล็อกมัน แล้วก็เสียบลงไป เรียบร้อย อ่ะ ทีนี้นะคะ มาดูในเรื่องของการชาร์จไฟนะคะ อ่ะ ดูนะคะ อุจะชาร์จให้ดูนะ เราก็เสียบอะแดปเตอร์เข้าไปนะคะ แล้วก็ตัว ตรงเนี้ยมันจะมีสามเหลี่ยมกับขีดๆ เพื่อนๆก็เอาสามเหลี่ยมอ่ะให้ตรงกับสามเหลี่ยม เสียบเข้าไปตรงๆเลย เห็นไหมคะ สถานะไฟมันจะขึ้นสีน้ำเงิน วาบ วาบ เป็นกระพริบแบบนี้นะคะ ถ้ามันเต็มนะ ตรงนี้จะค้างเป็นสีน้ำเงินนะคะ ก็คือเต็มแล้วให้เราถอดออกได้เลย วิธีถอดนะคะ ปัตตาเลี่ยนตัวใหม่ๆเนี่ย มันเขาเรียกว่ามันฟิตเนาะ มันยังไม่เคยผ่านการใช้งานมา เพราะฉะนั้นให้ถอดตรงๆนะ มันก็จะแน่นสักนิดนึง เพื่อนๆก็ถอดตรงๆได้เลยนะคะ ตรงนี้ อ่ะขออนุญาตนะคะ คุณสัสิตานะ ทดลอง test ตัวฟันปัตตาเลี่ยนนะคะ ว่าหลังจากที่เราไปลับคมมาเนี่ย มันมีความคม เกินไปไหม หรือคมพอดีพอดีนะคะ ท่านที่ได้รับของไปนะคะ ก็อาจจะมีเศษผมติดตามฟันปัตตาเลี่ยนไปบ้างนะคะ ก็จะพยายามทำความสะอาดนะคะ ให้เกลี้ยงนะเอาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะอ่ะเปิดเครื่องนะคะ อ่ะลองดูนะอ่ะฟันด้านขวา ฟันด้านซ้ายนะคะ เอาตรงๆ นะคะ เนี่ยค่ะ คมพอดีพอดีนะคะ ไม่คมจนเกินไปนะ ทำงานง่ายนะคะ หมดคมก็สามารถส่งมา ให้ช่างอุดูแลลับคมได้นะคะ ก็จะมีค่าบริการค่าลับคมนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเนื่องจากต้องใช้ พวกพี่ๆวินมอไซค์นะคะ ต้องจ้างเขาไปลับคมนะ เพราะว่าที่ร้านไม่ได้ลับคมนะคะ ที่ร้านเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ แล้วก็บริการดูแลหลังการขายให้ลับคมให้ เพื่อนๆท่านไหนอยากส่งมาลับคมก็สอบถามรายละเอียดนะคะ หรือว่าเพื่อนๆอยากสั่งซื้อ มีหลายรุ่นนะของวอนน่ะลูกค้า มีหลายรุ่น มีรีเจน มีสายไร้สาย magic clip นี่ก็จะแบ่งเป็นมีสายไร้สาย มีสายก็คือหมายความว่ามีสายติดที่ก้น เอาออกไม่ได้ แต่อย่างเงี้ยเขาเรียกไร้สาย สามารถถอดสายชาร์จทำงานได้ ไฟหมดก็เสียบสายชาร์จ แล้ว เสียบปลั๊กทำงานต่อได้เหมือนตัวมีสายปกติเลยนะคะ โอเค สั่งซื้อกันเข้ามานะคะ สอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ นะคะ แล้วก็ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 นะ ถ้าโทรมาแล้วยังไม่รับนะคะ ให้เว้นช่วงโทรประมาณ สิบห้า นาทีถึงครึ่งชั่วโมงนะ เนื่องจาก ทั้งจองคิวตัดผม ทั้งจำหน่ายอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีลูกค้าโทรเข้ามาเป็นจำนวนมากทั้งสองเบอร์เลยนะคะ ก็ ใจเย็นๆรอสักนิดนึงนะคะ ก็พยายามจะโทรกลับ แต่บางทีก็โทรกลับไปไม่ไหวนะคะ เนื่องจากมันมีหลายสายนะจำนวนมากนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากปัตตาเลี่ยนรุ่นนี้ไว้ด้วยนะคะ ยอดนิยมน่าใช้นะคะ แล้วก็มีรุ่นอื่นๆจำหน่ายอีกมากมายเลยนะคะ สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ ฝากปัตตาเลี่ยนไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ที่อุดหนุนนะคะ แล้วก็สั่งซื้อปัตตาเลี่ยน แล้วก็อุปกรณ์ ตัดผมนะคะ กันเข้ามานะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม อ่า บอกนิดนึง ร้านกำเนิดซาลอนนะคะ ตั้งอยู่พหลโยธิน ห้าสิบสอง นะคะ ตรงข้ามตลาดยิ่งเจริญนะ เพื่อนๆลอง search เข้าไปดูใน Google Google Map ก็ได้ พิมพ์คำว่าตลาดยิ่งเจริญ ร้านจะอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ ซอยพหล ห้าสิบสอง เข้าซอยมาไม่เกิน ห้าสิบ เมตรนะ อยู่ขวามือนะคะ จะมีป้ายชื่อร้าน ติดเป็นป้ายเคอรี่สีส้มๆนะคะ เขียนว่ากำเนิดซาลอนนะคะ ยังไงก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ สั่งซื้อทุกอย่างเลยอุปกรณ์นะคะ กรรไกรหวีอะไรก็มีนะคะ โอเค ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ